จากอาหารในประเทศลาวแล้วเราจะไปต่อที่อาหารในเวียดนามบ้าง
เวียดนามครับ
ก็อย่างที่คุณพัดพูดนะคะ เมนูเฝอเนี่ยเป็นที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยเป็นอาหารคล้ายๆประจำชาติของเวียดนามเลย
ถูกต้องครับถึงแม้ว่าจะหาทานได้ในลาวในบ้านเราประเทศไทยก็มีนะครับแต่ว่าต้นกำเนิดของเฝอจริงๆเนี่ยอยู่ที่เวียดนามวันนี้คุณกิติดิษฐ์ครับก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชิมเฝอที่เป็นต้นตำรับดั้งเดิมที่โฮจิมินห์ซิตี้เลยนะครับหน้าตาจะเหมือนเฝอในลาวหรือว่าเฝอในบ้านเราหรือเปล่าไปติดตามพร้อมๆกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้ได้ไม่กี่วันผมก็เจอกับร้านเฝอนับสิบสิบร้านครับ ซึ่งแต่ละร้านก็แตกต่างกันไปตั้งแต่รถเข็นเล็กๆข้างถนน ไปจนถึงร้านอาหารติดแอร์ราคาแพง แต่ถ้าพูดถึงร้านเฝอที่ขึ้นชื่อที่สุดร้านหนึ่งของเมืองแล้ว ก็ต้องเป็นที่นี่เลยครับ ร้าน pho hoa แม้ว่าเฝอซึ่งเป็นอาหารประจำชาติของประเทศเวียดนามจะสามารถหากินได้ทุกที่นะครับตั้งแต่ร้านข้างถนนไปจนถึงภัตตาคารอันหรูหราครับแต่ว่าที่ร้าน pho hoa แห่งนี้เป็นหนึ่งในร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดของโฮจิมินห์ซิตี้ครับ และตรงหน้าผมนี้นะครับก็คือเมนูประจำชาติของชาวเวียดนามครับเริ่มต้นจากเมนูที่ดังที่สุดเลยก็คือเฝอครับซึ่งคนที่โฮจิมินห์นะครับเขาไม่ได้กินเฝอเปล่าๆเขากินคู่กับผักสดๆนะครับที่เอามาใส่บริเวณชามนะครับนอกจากนี้ก็มีลักษณะนะครับเป็นแป้งทอดคล้ายๆกับปาท่องโก๋เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบให้กับเมนูด้วยครับนอกจากเมนูเฝอแล้วนะครับก็มีสิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆกับปอเปี๊ยะทอดนะครับซึ่งชาวเวียดนามเรียกกันนะครับว่าแหนมหรือว่าฉาซอและก็อีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือปอเปี๊ยะสดนะครับเรียกกันว่าก่อยกวนหรือว่าแหนมกวนนั่นเองครับซึ่งเมนูทั้งหมดนี้นะครับทั้ง3เมนูนี้ชาวเวียดนามสามารถกินกันได้ทุกมื้อเลยครับ แต่ละเมนูของร้าน pho hoa อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆครับซึ่งแต่ละเมนูก็มีราคาที่สูงอยู่สักหน่อยเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นร้านดังของเมืองอย่างเฝอที่ผมกินก็ราคาชามละ 60,000 ดอง ฉาซอหรือว่าปอเปี๊ยะทอดที่รสชาติรับรองว่าถูกปากคนไทยมากที่สุดตกจานละ 60,000 ดองอีกเช่นกัน ขณะที่ปอเปี๊ยะสดหรือว่าก่อยกวนอาจจะมีกลิ่นฉุนของผักมากเกินไปสักหน่อยอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนที่ไม่ชอบกินผักตกจานละ 24,000 ดองครับนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูที่ชื่อว่าฉะซึ่งคล้ายกับหมูยอห่อใบตองบ้านเราก็มีราคาอยู่ที่ชิ้นละ 7,000 ดองครับดังนั้นเมื่อรวมมื้อกลางวันของผมวันนี้ก็อยู่ที่ 151,000 ดองหรือว่าตกประมาณ 230 บาทครับ เจ้าของร้านนี้เป็นชาวเวียดนามเชื้อสายจีนดังนั้นชื่อร้าน pho hoa จึงแปลว่าร้านเฝอของคุณฮวานั่นเองครับส่วนเมนูเฝอของที่โฮจิมินห์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศก็จะแตกต่างกับทางภาคเหนืออย่างที่กรุงฮานอยเล็กน้อยครับโดยของทางภาคเหนือจะมีขนาดชามที่เล็กกว่าใส่ผักน้อยกว่าแล้วก็ใส่มาให้เลยซึ่งต่างจากของที่นี่นะครับที่ให้ผักแยกมาอีก1จานใหญ่ๆครับหากท่านผู้ชมมีโอกาสมาที่โฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็อย่าลืมแวะมาชิมเฝอที่ร้าน pho hoa กันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ กิติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณ รายงานจากโฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนามครับ
วันนี้ก็มีแต่เรื่องกินๆเที่ยวๆนะครับทั้งคุณพัฒน์แล้วก็คุณกิติดิษฐ์เนี่ยพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารทั้งในลาวแล้วก็เวียดนาม
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
ก็เชื่อว่ากระตุ้นต่อมหิวช่วงบ่ายแก่ๆอย่างนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะครับทาง Twitter